สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านที่เคารพพบกับลุงสงเช่นเคยในช่องลุงสง YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงอยู่ที่บ้านสวนลุงสงนะครับ ลุงสงจะไปดูการกลับกองปุ๋ยหมักโบกาชินะครับ ลุงสงเพิ่งทำกองปุ๋ยโบกาชิเมื่อวาน เราไปดูการเปลี่ยนแปลงของกองปุ๋ยหมักโบกาชินะครับว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้นภายในกองอย่างไรนะครับ ซึ่งคลิปก่อนลุงสงได้ทดลองทำปุ๋ยโบกาชิใช้ไปแล้วนะครับ วันนี้เราทำอีกครั้งหนึ่งมาดูว่า ความร้อนภายในกองปุ๋ยเป็นอย่างไรตามไปดูนะครับ ตอนนี้กองปุ๋ยกำลังคลุมด้วยพลาสติกอยู่นะครับ เป็นกองปุ๋ยหมักโบกาชินะครับ ผมได้ คลุมด้วยพลาสติกไว้นะครับ ทำเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้วันที่ 14 ครบ 2 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกองปุ๋ยนะครับ ตอนนี้เรามาดูว่า ภายในกองปุ๋ยเป็นอย่างไรบ้าง มีความร้อนเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปพลิกดูนะครับ
ต่อไปนี้นะครับ ผมจะดึงผ้าพลาสติกสีดำออกนะเพื่อดูสภาพของกองปุ๋ยนะครับ เราจะพบว่าสภาพกองปุ๋ยนั้นมีไอน้ำเกิดขึ้นมี ชื้นแฉะนะครับแล้วก็มี เส้นใยเชื้อราเกิดขึ้นนะครับ ในกองก็จะมีความร้อนประมาณ 60 องศาเซนเซียสนะครับ มีไอน้ำเกิดขึ้นมากมาย นะครับ ถ้าเราคลำดูก็จะร้อนนะครับ จะรู้สึกว่าร้อน
เนื่องจากปุ๋ยโบกาชินั้นนี่ครับ ทำจากขี้ไก่แกลบนะครับ แล้วก็ผสมด้วยขุยมะพร้าวก็จะมีตัวหนอนบ้างนะครับ แต่ว่าเกิดความร้อนเกิดขึ้นในกองปุ๋ยนะครับ เราล้วงเข้าไปดูนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ ร้อนมากเลยตอนนี้ ครับ ร้อนมากเลยนะครับ
ความร้อนที่เกิดขึ้นในกองปุ๋ยนะครับ เกิดจากเชื้อจุลินทรีย์ขยายตัวและทำงานนะครับ เพื่อการย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุให้เป็นปุ๋ยนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยโบกาชิของเราได้ใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ เราจะมีการกลับกองปุ๋ยทุกวันนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ได้ทำงานได้เร็วขึ้น และก็ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดีขึ้นนะครับ
หลังจากกลับกองปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ เราต้องคลุมกองปุ๋ยด้วยผ้าพลาสติกสีดำนะให้มิดชิดนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เราจะใช้เวลาหมักกองปุ๋ย 7-10 วันนะครับ และต้องมีการกลับกองปุ๋ยทุกวันนะครับ รอให้กองปุ๋ยเย็นจึงจะนำปุ๋ยไปใช้ได้นะครับ
ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ